สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ โอ้ยเขาใส่ให้สวย อันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะ <laughs> ไม่ชินไม่ชินกับเอาอะไรมาใส่ขาไง เอ้ยดู
เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
ดูดู <laughs> ทุกคน โอ้ยใบบัวน้อยนะคะ ได้ชุดใหม่แล้วยังแบบไม่ชินไม่ชินเออ
ช่างลืมทำห่วงคอให้ก็เลยใส่ห่วงคอให้ก่อนไม่มีที่ผูกห่วงคอหย่อนเลย
เอ้ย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  ชุดน้อยน่ารักมาก นู่นดูชุด
เดินไปเรื่อย
เอ้ยดูดูดู <laughs>
เออเอา
โอ้ย ตายแล้ว ใบบัวเอ้ยใบบัว
หน้ากว้างเท่ากับช้างใหญ่เลย
โอ้ยก็ตัวใหญ่
เท่ากับช้างใหญ่เลย
ใช่
ต่างกันแค่ความยาวแค่นั้น ไซส์ทุกอย่างเท่ากับช้างใหญ่เลย
ใบบุญ อืม หน้าผ้า
หน้าผ้าเท่ากับช้างของของเสกเล็กกว่า
ใช่ อืม
ตอนนี้คือเอาหน้าผ้าเท่ากันเลย
เออหน้าผ้าเอาหน้าผ้าเต็มเลยของใบบุญนะคะ ใบบุญได้ชุดแดงนะคะ ทุกคน ลายน่าจะลายเดียวกับพ่อเสก โอ้ยลายเดียวกันหมดเลยค่ะ <laughs> ลายเดียวกันหมดเลย
โอ้ยคอ
โอ้ยโอ้ย
คอดูลืมใส่ห่วงคอ เดี๋ยวก็ไปผูกขึ้นใหม่ผูกผูกขึ้นใหม่เอาเอาผูกไว้ก่อนเดี๋ยวลืมใส่ห่วง
เออผูกไว้ก่อน เนี่ยอนุมต้องอนุมต้องหัดใส่ขาหลังให้ชินเลยทีนี้
ลืมใส่ห่วงผูกคอ
เพราะว่าเขาไม่ชินขาหลัง
ไม่เราต้องเอาแบบ
อันนี้มีห่วง
อะไรก็ได้ที่มัดไว้แล้วติดอยู่ได้นะ
จ้ะ
เนี่ยโอ้ยน่ารักแท้
เฮ้ย
น่ารักมากเลย ดูดู
ถ้าออกแดดอย่างนี้
เฮ้ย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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย จักกะแหลนจักกะแหลน
ถ้าเดินใส่แดดยิบปั๊บมากเลยนะหนู
เฮ้ย
คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ
โอ้น่ารักมากเล
แอปแดง
ย น่ารักน่ารักเห็นไหม เห็นไหม
น่ารักมากเลยค่ะ ดูสองพี่น้องนะคะ คนละสีเนี่ยถ้าสีเดียวกันเนี่ย โอ้
เฮ้ย
ดูมันทันดามันเอา
เฮ้ย
อันดาไม่ให้น้องจบ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเย่ อ่ะฮะ อ่ะฮะ
สวยสวยสวย
เอา นิ่ง
นิ่งนิ่งนิ่งใบบัวนิ่งแล้วนะคะ นิ่งแล้ว
เออโอ้โห ดูยืนไขว่
เออ
ไขว้ขาด้วย
เอา
สวัสดีนะคร
ตอนันี้เหลือ
บทุกท่านทุกคน
เหลือพี่ตูอีกนะคะ ทุกคน พี่ตูสีอะไรคะพี่ตู
สวัสดีครับพี่ตูไม่มี
ไม่มีบ่
ไม่ของของอีกของของพี่ตูยังไม่มามีแต่ของพ่อเสก
อ๋อนึกว่ามีพี่ตูด้วย อ๋อของพ่อเสก อ๋อ มีของพ่อเสก่ค่ะทุกคน
ใช มีแต่ของพ่อเสกครับ
ได้ยินช่างพูดแว่วแววสีน้ำเงิน
ของเขาเสก
โอ้
ของพระเตครับโอ้
ของพ่อเทก็บอกว่าสวยมาก
ไม่สีม่วงเวลามาขึ้นกล้องทำไมมันดู
ไม่สวยสีม่วงสวยมากเลยนะ
สวยเนี่ย
ของพี่ตูยังไม่เสร็จ
สวยมากเลยอ๋อ ชินแล้ว
เอียเริ่มชินแล้วค่ะ
ขอบคุณ
เริ่มชินแล้ว
คุณสุธิราบุรานินนะครับ
สวยมากเลยค่ะน่ารักมากเลยทุกคน
ขอบพระคุณมากมายเล
เอ้ย สีม่วงกับสีเงินตัดกันวุ้งวิงเลย
ย
เหลือแค่คอเนาะคอหนูลืมใส่หมวกมาแล้วก็เลยผูกไม่ได้
ไอ้ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้
ก็เลยหย่อน เออ
ไม่ข้างหน้าดูแหลมมากเลย
<laughs>
เรียกอะไร
ไม่สีมันเข้าพอดี
โอ้ บัว
ม่วงใส่
ใบบุญของเราก็อลังค่ะนุ่น
สวย
นะเดี๋ยวรอดูชุด
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวรอชุดรอดูชุดพ่อเสกอีกทีนะคะทุกคน
โอ้ทำไมน่ารักทำไมน่าชังจังอีหนู
อืมเนี่ย โอ้มีสนับงาด้วยค่ะ
ทำไมน่าชังจังลูก
โอ้ เอาว่ะเรายังไม่เคยมีสนับงาเลยนะคะทุกคน นู่นอาบุญมันงายาวเนาะ มันได้ใส่สนับงาแล้ว
มันไทยทำทำไมอย่าจงโจะจงโจะอย่างนั้นเลย เฮ้ย
<laughs>
นิ่งบนบน สูง
เอ้ย
นิ่ง
สูงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมขา
<laughs> ทางนี้ก็สูงเหมือนกันทางนู้นสูงทางนี้ก็สูงเหมือนกัน
เฮ้ย เออ ฮะ
ยี่ บนสูงไปดิ
เฮ้ยไม่หมัดเนื้อเห็นไหมเออ
ลง
อืมเฮ้ย
เอานี่ มา ไม่มันเข้ากล้องแล้วสีสีมันขึ้น
สีสวยไม่ต้องเข้ากล้องแค่ข้างนอกมันก็วิ่งสวยอยู่
มันขึ้น ไม่แต่มันดูในกล้องสวยมากเลย
เลยสวยมากแล้วคุณ
มา
น่ารักมากเลยค่ะทุกคน
นิ่งนิ่ง
ไอ้บัวเริ่มชินแล้วเริ่มชินแล้วเอียทำไมมันแบบ หัวน่ะคลุมหัวมันก็มุ้งมิ้งแบบสมส่วนมากเลย
เป็นบู
ชุดแบบน่ารักนะคะไม่อยากให้โตเลยให้อยากอยู่แบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูขา
มันจะได้น่ารักตลอด
ดูขาดูขา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูชุดพ่อเสกอีกทีนะคะ อ่ะ
ขอบพระคุณนะคร
ดูครับสองพี่น้องันะคะทุกคนสองพี่น้องเอ
บขอบพระคุณเจ้าภาพนะคร้ับ
ย
อ๋อ นี่นะครับเฮ้ยยาโทรศัพท์มาให้นะถ่ายลงต่อต่อหน่อยสิ
ดูสองพี่น้องได้ชุดใหม่นะคะน่ารักไหมคะทุกคนเฮียบนสูงสิใบบัวบนสูง
ต่อต่อหน่อยสิ
ใบบัว
อ่ะฮะเป็นไหมเนี่ยเป็นไหมเนี่ย
อ่ะเป็นงานกับเขาไหมเนี่ยเอ้ยใส่ชุดแล้วพร้อมพร้อมออกโชว์แล้วนะคะทุกคน
ฮะ อ่ะฮะ
ยาน่ารักจริงๆ
อ่ะฮะ
เจ้าภาพพี่องุ่นนะคะ
ตอนแรกของใบบุญหนูคิดว่าจะใหญ่นะเพราะว่ามันใหญ่มาก
ดูค่ะทุกคน
พอมาใส่พอดีเลย
อ่าพอดี
น่ารักน่ารัก
เพราะว่าหน้ากว้างกว่าเท่าช้างใหญ่เลยไงใส่ช้างใหญ่ก็ไม่ความยาว
ชุดสวยชุดสวยอย่าถูกันอย่าถูกัน
เฮ้ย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  เป็นไร
นี่แหละมันประมาณนี้จะได้ใช้ได้นานหน่อย
เอา
จ้ามันก็ยังโตโตเนาะ
โอ้ยเขาโตเร็ว
โตไวครับ
เอานิ่ง
อืมน่ารักไหมคะทุกคนชอบสีไหนคะคอมเมนต์บอกได้นะคะ
เอานิ่งเอา
นี่นะคร
แล้วบจุ้ง บัจุ้งเลยลูกบสูงเลยพี่กับน้องบจุ้ง
บ
อ่าบนสูงบนสู
บจุ้งหนึ่ง
ชุดสวยชุด
ง
สอง
สวย
หนึ่ง
ขอบคุณคุณองุ่นนะครับขอให้
สูงนี่ดิ
เจ้าภาพจงเจริญนะครับ
สูงนี่
เออ
ขอให้เงินไหลนองให้ทองไหลมาเด้อ
โอเค
อ่ะมาดูของพ่อเสกกับทุกคนดูสวยมากเฮ้ยอันนี้ของพ่อเสก
มานี่จะครอบดูใบบุญ
สวยมากทุกคนน้ำเงินขาวแบบเด่นจริงๆโอ้ยเหมาะเหมาะ เหมาะกับซุ้มแล้วเลยใส่เป็นแก๊งอลังการมากเลย นี่ทุกคน
ใส่ทางใส่ทางซุ้มเนาะสีนี้นะ
ใส่ทั้งซุ้มใช่สวยมากอ่ะเอาไปคลุมหัวใบบุญสิ
คุมหัวใบบุญ
เพราะว่าหัวใบบุญใหญ่
เอา
เออรุ่นของ
นิ่ง
อ่าคุม
ทดลองของรุ่น
อ่าขอขอในแบบอันนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
สีน้ำเงินนี้เป็นของพ่อเสกนะคะทุกคนโอ้หนุนอาบุญใส่ก็ยังพอดีเลยดูอ่ะ เปิด
เขาบอกว่าใช้ของใบบุญกับของพ่อเสกขนาดผ้าของพ่อเสกเล็กกว่า
เออ แต่ว่าอันนี้ของพ่อเสกนะคะแต่ใบบุญใส่ไปก็โอเคอยู่นะ
ดึงขึ้นหน่อย อ่า
เอาเก็บผ้าก่อน
สวยจังเลยได้สีใส่ก็จะสวยมาก
เนาะมันขึ้นเนาะ ขึ้นมากเลย
ตะบุญ
ถ้าออกแดดจะสวยมากเลย
นิ่ง
สีน้ำเงินขึ้นมากเลยทุกคนเดี๋ยวนิ่งไว้นิ่งไว้เยอะ
มือวางลง นิ่งไว้ นิ่งดีมือวางลง
อันนี้เป็นของพ่อเสก
นี่นะคร
ดีๆ
นะ
ั
วาง
คะ
บดูที่นี่อ่ะฮะ
ยังไง อีอี
ตัวมันใหญ่เนาะ
อ่ะฮะ
มันขึ้นแล้วเงินกับอันเนี้ยแบบ
เงินกับสีนี้
อืม
ไม่เงินกับไอ้สีน้ำเงินกับเงินเนี่ยมัน
เงินกับน้ำเงินน่ะมันตัดกันมาก
โอเค แหลมเลยแม่แหลมเลย
อืมลำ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 
เอา
อันนี้ให้ยืม
ลำมากอันนี้เห็นแค่หัว
ให้ยืมแต่หัว
อ่าพรีเซนเตอร์ให้ก่อน
นะคะ อ่ะพรีเซนเตอร์พ่อเสกนะคะ
แต่ซาใส่ตัวไม่ได้หรอกน่าจะถึงดิน
ไม่ได้
ลากดิน
อันนั้นน่ะ
โอเคนะครับ
พี่กับน้อง
ไหนหนู ไหนหนู ขอบพระคุณนะคร
น่ารักมากเลยลา
เอาจกปากกันเลย
ับขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับวันนี้ได้มา
ยพ่อเสกก็น่าจะลายเดียวกันใช่ไหมคะ
ลายลายเดียวกันแต่ของ
ทั้งหมด สาม
ดีลงครับเร็วมือขึ้นบนย่อลงดี
ของแต่พ่อเสกไอ้ตัวนี้จะมีลายที่เพี้ยนออกมา
ไอ้เย
ดีดีบนบนนี่มือบน
อ๋อ
แต่เป็นเป็นลวดลายใหม่เพิ่มเข้ามา
่ ไอ้เย
อืม
ลุก
่
ดีลงครับเร็วครับ
เดี๋ยวไปดูลายพ่อเสกนะคะ
จ้า
บนบนมือบน
โอ้โหดูจ้าสวย
ขอให้คุณแม่จงเจริญเล
นี่ เอา
เดี๋ยวเราพาไปดูลายพ่อเสกนะคะ
ย
เผื่อเจ้าภาพอยากได้ให้พี่ขวัญนะคะแบบนี้ <laughs> พี่ขวัญกับอาวานะคะอยากได้สีน้ำเงินแบบนี้
ลองพับดูใส่ข้างหนึ่งได้ไหม พับพับให้มันเหลือข้างให้มันเหลือข้างหนึ่งนะ
เออพับพับครึ่งเดียวพับพับให้เหลือให้
ใส่ครึ่งเดียวอ่ะ
ใส่ครึ่งเดียวใช่ไหม
ไม่อยากลองอ่ะ
มาเห็นเห็นแค่ครึ่งเดียว
แต่แล้วมันใหญ่
อุ้ยสวย ชุดยาวไง
ครึ่งหนึ่ง
ทุกคน
อาบุญแกอีกแล้ว
ดูแค่สีโอ้เด่นมาก
เอา
เอามาใส่ครึ่งหนึ่งนัดใส่ให้หน่อยครึ่งหนึ่ง
นี่อุ้ย
อ่ะใส่
ลายสวยมากลายสวยมาก
ใส่ครึ่งหนึ่งใส่
พลาดพลาดครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาต้องช่วยกันจับต้องช่วยกันจับปู
หนักด้วยนะ
ในข้างหน้า นี่ใช่ไหมข้างหน้า
อันนี้ข้างหน้าเราจะใส่ครึ่งหนึ่งไม่ได้ต้องพาดแบบมัน
อันนี้ตูดฝั่งนี้ค่ะตูดฝั่งนี้
อ่า
มันจะแลกดินเลยนะปู โอ้แต่สวย
ใส่ยัง
น้ำเงินขาวเป็นอะไรที่แบบว่า เออ
จับไปนู่นจับไปนู่นอันนั้นจับครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งเย้จับขาคนทำไม
เอาเพลงมารับทางนี้
เองไปรับทางนู้นใส่แค่ครึ่งเดียว
อืม
พับไว้ก็ได้
ใส่ครึ่งเดียวให้ดูลวดลายอบุญเป็นนายแบบนะคะ
อ่า
วันนี้ เป็นนายแบบตัวแทนพ่อเสก
เอาดึงกันไปอีกดึงขึ้นไปอีก ยกไว้ก็ได้ทางนู้นยกไว้ก็ได้
เออเดี๋ยวให้ดูทาง
ไม่ให้ถึงดินเอายกขึ้นอีก
ลากไปอีกเออดึงไปอีกเพลงจับเลยจับชุดไว้
ดึงไปถึงหลัง
นี่ดูลวดลายทางนี้ย่าถือกล้องมานี้ ถือกล้องเอาเพลงมาด้วย อุ้ยสวยเนาะ
นี่ลายสวย
สวยมากเลยนี่ โอ้โหพลายหนุ่มเสกเปลี่ยนไปนะคะ
อือหือนี่นะคร
สวัยสวยอลังการเนาะลาย
บ วันนี้ให้
ลายสวยมากเลย
ใบบุญเป็นพรีเซนเตอร
สวยเนาะ
์นะครับวันนี้นี่นะครับ
สวยขึ้นกล้องด้วยอ่ะสีน้ำเงินขาว
ขอบพระคุณเจ้าภาพนะครับคุณองุ่นนะครับขอบพระคุณมากมายเลยนะครับ
โอ้อลังการ พลายหนุ่มเสกนะคะ ชุดนะคะ <laughs> แต่
นี่นะครับ
แต่นายแบบพลายใบบุญเด้อทุกคน
วันนี้ให้เป็นพรีเซนเตอร์ให้
<laughs> พรีเซนเตอร์เพราะว่าพ่อเสกไป
ลาย
ใส่ไม่ได้ใช่ลายอลังมากเลย
เนาะ
ลายอลัง
ใส่เม็ดนั้นไปด้วยนี่แป
สวยงามตามท้องเรื่อง
ดเลย
อ
อ่ะโอเคนะคืรับขอบคุณนะครับขอบคุณมากมายเลยสวย
ม เป็นผ้าอะไร
อะไร
ถ้าตัวใหญ่ๆถ้าสูงๆก็ใส่
ใช่
สวยอลัง ทุกท่านทุกคน บ่าวตูยืนดูเขางงเลย ทุกคนดูนนบ่าวตู <laughs> ของฉันทำไมไม่มีกับเขาเลย ดูเขาบอก องเขาคงบอกว่า ทำไมของผมไม่มีครับยืนดูเขาใส่ชุดอยู่นะคะนี่ เองหญิงใบบัวน่ารักมากเลย โอ้ยดูเกาะกันเอาเก็บเก็บ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อี พี อ้าววุ่นวายกันละเอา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 เกาะกันแล้วเกาะกันแล้ว เอาเก็บชุดปูเก็บชุด วุ่นวายโอ้ยเหมือนจับกระปูใส่กระด้งเลยค่ะทุกคน
อีกได้เลย
เฮ้ยขอผมใจด้วยครับนน ของพี่ตูยังไม่เสร็จนะคะ ฮะ
ก็ใส่
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เก้าพัน
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ